พื่อนร่วมงานที่รักของเราเป็นคนชอบปาร์ตี้ก็มาชวนเราแก let's party let's hang out can you join us today มาจอยกันได้ไหมแก ไม่ เราก็แบบเป็นคนที่เอ่อ burn the midnight oil มาเมื่อคืนนี้ คือทำงานล่วงกลางคืนมากๆ แบบดึกดึกเดินเดินตาโบนะคะ ไม่ไหวแล้วแก เราแบบ โอ๊ยไม่ได้อะแก เราจะบอกยังไงเป็นภาษาอังกฤษที่แบบสุภาพ คิดออกไหม คิดไม่ออก คิดไม่ออกใช่ไหม มีประโยคมาให้ <laughs> อันนี้ลองแบบบอกว่าบอกไม่ เป็นแบบแนวแนว positive รักษาน้ำใจนิดนึงอ่ะ คือแบบเป็น soft no อ่ะ อืมประโยคนี้ค่ะ Not this time คือตอนนี้ไม่ได้นะแก but thanks for thinking of me แต่ขอบคุณนะที่คิดถึง เออใครชอบพูดแบบนี้เป็นภาษาไทย ประโยคภาษาอังกฤษคืออันนี้ Not this time but thanks for thinking of me. Not this time but thanks for thinking of me คำว่า thinking นะคะไม่ใช่ thinking <laughs> แต่คือแบบสอดเสือกกับลิ้นเบาๆ เบาๆเท่านั้นถ้ากัดแรงเธอจะเป็นคนจีนปะเป็นนางเอกหนังจีนที่กัดลิ้นฆ่าตัวตายนะคะ ดังนั้น thinking thinking โอเค Not this time but thanks for thinking of me โอเค ประโยคต่อไปค่ะ I'll have to pass but maybe another time. เวลาที่เราอะเอ่อต้องการแบบบอกบอกว่าแบบไหม เอาไว้เวลาอื่นไหมเออเอาไว้แบบครั้งหน้าแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยให้ให้ทำเสียงตรงคำว่า time สูงนิดนึงนะคะ I'll have to pass คือฉันว่าฉันผ่านก่อนนะกันรอบนี้ but maybe another time เอาไว้แบบเอาไว้วันหลังไหมแก เนี่ย อันนี้คือภาษาอังกฤษนะ but maybe another time but maybe another time อย่างเงี้ย เห็นไหมอ่ะ ลองทำเสียงนี้นะคะ I'll have to pass but maybe another time. I'll have to pass but maybe another time. หลายคนก็มีคำถามว่าครูพลอยคะ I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  เนี่ยมันอ่านว่าอะไรคะ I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  have to pass อย่างนี้เลยไหม ไม่ใช่ I apostrophe L L นะคะ คือ I will ฝรั่งพูดติดกันเป็น I'll แบบออ่างไม่หันลอลิงเห็นไหมความรู้ทำให้เรามั่นใจดังนั้นเราเติมความรู้ค่ะ I'll have to pass I'll have to pass but maybe another time. Yeah กรู next อันนี้มีคำหนึ่งที่ท้าทายคือคำว่า appreciate ทุกคนใครพูดได้แล้วพิมพ์ appreciate ใครยังไม่ได้ฝึกตามพลอยนะคะ I really appreciate it but I'll pass this time. วิแกขอบคุณขอบใจมากที่คิดถึงกันนะ ที่ชวนกันนะ I really appreciate it but I'll pass this time. แต่ว่ารอบนี้ยังไม่เอาละกันแก ยังยังยังไม่ได้ว่ะวันนี้แบบงานเยอะอืมคำว่า appreciate นะคะ วิธีการอ่านทริคของมัน ถ้าเราอะเดาเองเราจะอ่านว่า appreciate ใช่ไหมเอาแบบ appreciate อย่างเงี้ย ทุกคนลองฟังเสียงนะ appreciate กับ appreciate ชอบเสียงไหน appreciate appreciate อ่าเลือกเสียงที่ชอบแล้วทำตาม <laughs> อ่ะทำเสียงที่สองนะ appreciate appreciate ความรู้ทำให้เรามั่นใจ อีกครั้ง appreciate appreciate I really appreciate it but I'll pass this time. I really appreciate it but I'll pass this time. Yeah ได้หรือยังได้หรือยัง <laughs> อ่ะสามอันนี้ไหนลองปฏิเสธสิเพื่อนเพื่อนมาชวนแบบแก let's go hang out let's get party tonight เราก็แบบ อันไหนดี เอาเลือกสามอัน No, not this time, but thanks for thinking of me. I'll have to pass, but maybe another time. หรือ I really appreciate it but I'll pass this time. อันไหนที่สะดวกลิ้นที่สุดเลือกหน่อยหนึ่งอัน เลือกหน่อยหนึ่งอัน พูดอังกฤษมั่นใจ พูดได้อีก หนึ่งร้อย สถานการณ์พลอยพูดคุณพูดตาม เป็นเจ้าของ Magic Talk Audio ได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ at at Englishsmile.